สวัสดีครับผมนายวัชรพงศ์ บุญทวีนะครับรหัสนักศึกษา 5501001611051 ครับ ก็ครั้งนี้นะครับผมจะมาทำตัวประคองเกียร์หน้าและหลังนะครับ ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ line plane นะครับ เลือก center line ครับ อันนี้เลือกเป็น horizontal ครับ ก็เลือก line ครับมาสเก็ต คร่าวๆครับ จากนั้นนะครับ มากำหนด ขนาด นี้ให้เป็น10นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับให้เป็น 7.5 ครับ แล้วก็ นี้ให้เป็น10เส้นยาวตรงนี้ให้เป็น20ครับ ตรงนี้เป็น10ตรงนี้เป็น 3.5 ต่อมาก็เอาเส้นตรงสร้างเป็นเส้นโค้งครับ โดยกดที่ A นะครับ จากนั้นก็มากำหนด บริคายครับตัวนี้ 5 นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น fully define ให้นะครับ ต่อมาก็ทำการ revolve ครับ โอเค ก็ไปที่ front plane นะครับ ก็สร้างวงกลม ตรงจุดตรงนี้นะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ 6 นะครับ แล้วก็ทำการ extrude cut แบบทะลุนะครับ ต่อมาก็สร้างอีกวงหนึ่งครับ สร้างอีกวงหนึ่ง จากจุดนี้เนี่ย ขึ้นไป 18 นะครับ โอเค และ ขนาดความกว้าง diameter นะครับ มีขนาดเท่ากับ 15 ครับ ต่อมาก็เอาสี่เหลี่ยมนะครับ มาที่จุดกึ่งกลางนะครับของวงกลม ก็ใช้คำสั่งทิมตัด เส้นนี้ทิ้งนะครับ ก็ ทำการ extrude cut ขนาด 5 นะครับ ความลึก 5 ก็ ทำการ พอได้อันนึงแล้วนะครับเราจะทำอีก 2 อันนะครับ โดยใช้คำสั่ง regular pattern นะครับแต่เราต้องเอาแกนมาก่อนนะครับแกนมาก่อนแล้วก็ regular pattern จะเลือก เลือก2ตัวนี้ส่วนอันนี้ครับเลือกที่แกนครับ โอเค ก็จะลอก Copy มา ครบ3อัน ส่วนต่อมานะครับจะเป็นการ วาดริมนะครับวาดริมใช้สีเหลือง ตรงนี้นะครับ ขนาดเท่ากับ5 คูณ 5ครับ5 คูณ 5แล้วก็เจาะทะลุนะครับ ตอนสุดท้ายก็ เชล เลือก เชลครับขนาด1ขนาด1ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อย ส่วนเรื่องของการกำหนด material ครับ ก็แล้วแต่นะครับว่ากำหนดอะไร ผมขอใช้เป็น เหล็กแล้วกันนะครับ steel carbon steel นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ